นะจะเป็นไปลักษณะอย่างที่ได้กล่าว ทีนี้ถามว่า <coughs> เวลาเรารับอารมณ์ไม่ดี ใช่ไหม มันต้องถามว่าไม่ดีโดยสภาวะหรือไม่ดีโดยปริกัปปะ ที่จะ
คือโยมขอยกตัวอย่างนะคะคือว่ามีหนูมาตายอยู่ในบ้านเนี่ย
อ่า
แล้วเราหาไม่เจอเนี่ยมาสามวัน โยมก็พยายามมนสิการว่ามันเป็น อกุศลวิบากทางคานทวารใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่มันกลิ่นมันมาติดต่อต่อเนื่องตลอด มันก็เลยมีความหงุดหงิดรำคาญเนี่ยค่ะ
เข้าใจ ไม่ จะมนสิการอย่างไรใช่ไหม
ค่ะ
นี่แม่พอพูดเรื่องหนูตายออกมาจะเล่าให้ฟัง <laughs> เออ อันนี้ก็พูดเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึง ที่ห้องนอนเนี่ยอามาเนี่ย เออมันไม่รู้ว่าหนูหรือนก มันอยู่ข้างบนเนี่ย มันก็วิ่งกัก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 อยู่สองสามวันแล้วหนักเข้าหนักเข้ามันก็เงียบไป แล้วสักอีกไม่นานปั๊บมันก็มีกลิ่นนะ โหเหม็นจริงๆ ขนาดว่าให้พาขึ้นกันเข้าไปดูยังไงก็หาไม่เห็นยังไงก็หาไม่เห็นเข้าไปคงจะอ้วกให้ได้ <laughs> เหม็นจริงๆก็ต้องเปิดหน้าต่างเปิดอะไรแล้วก็ หาอะไรมาคาดจมูกเพราะต้องนอนตรงนั้นไปนอนที่อื่นก็ไม่ได้ เกือบครึ่งเดือนนะ ผลปรากฏว่ามันถึงค่อยๆจาง ขนาดมันจางไปแล้วนะอุปาทานยังเหลืออยู่ <laughs> ทั้งๆที่มันไม่เหม็นแล้วอุปาทานยังอยู่ พอพูดอย่างนี้ก็เลยกระกระทบกระเทือนไปถึงโยมโยมแหวนนิดนึง ก็หมายความว่า มีครั้งหนึ่งก็คือโยมแหวนไปต่างประเทศหรือไงไม่รู้ ก็คือไอ้ลูกน้องของโยมเนี่ยมารับ มารับไปเขาบอกพระอาจารย์เนี่ย เออ ที่เนี่ยมันมีหนูตายในที่บ้านนี่เป็นหนูอะไรก็ไม่รู้ว่างั้นถามทำไม เขาบอกว่า เนี่ยเขาหากันมาสองวันแล้วไม่เจอเฮ้เดี๋ยวเจ้านายกลับมานี่เรา <laughs> เขาเขาคิดยังไงบอกกลัวว่า กลัวว่าโยมกลับมาแล้วเนี่ยโยมจะเหม็น แต่ทำยังไงเนาะจะให้ จะให้ไม่ได้กลิ่นแบบเนี้ย เพราะผมก็ระดมกันเลยว่างั้น ผมก็คานดมดูตอนนี้ มาก็จะเฮ้ยขนาดนั้นเลยจริงแล้วเจอไหมเจอ เขาบอกว่าเขาดมไปเรื่อยๆเขาจะไปเจอว่าอยู่บนตรงต้นไม้ว่างั้น เอออย่างนี้ก็ถือว่าต้องพูดให้ฟังก็คือว่าคนบางคนมีบุญดี อามาเนี่ยขนาดพระระดมเข้าไปหากันยังไงก็หาไม่เจอไอ้กลิ่นเหม็นเนี่ย ขึ้นไปข้างบนเลยนะดูกันแล้วดูกันอีกหาไงไม่เจอก็คือว่าบาปกรรมที่จะทำให้เราได้ดมกลิ่นเนี่ย ไอ้กลิ่นหนูตายหรืออะไรก็ตาย ว่ามันได้อนิถารมเป็นแบบนี้แต่มาก็อาศัยว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ตรงนี้มันให้ผลเราก็อย่าไปอยู่ตรงนี้มันก็ออกไปอยู่ที่อื่น ออกที่อื่น แล้วก็ เอากรดออกไปก็ไปกลางที่อื่นนอนไปก่อน รอเดี๋ยวมันต้องหายสักวันหนึ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นบางทีเราก็ต้องอาศัยแบบนี้แต่ประเด็นคือว่า อารมณ์บางอย่างเนี่ยเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีนะ แต่เราเนี่ย เราเราเรารู้สึกว่าเราจะกังวลแค่โทสะแค่นั้นเอง เรานึกว่าถ้าโทสะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นบาป แต่เราลืมคิดไปว่าโมหะก็บาปโลภะก็บาป อารมณ์บางอย่างมันเอื้อต่อการที่จะทำให้โลภะเกิดแต่เราไม่เคยมนสิการใส่ใจว่าจะไม่ให้มันเกิดใช่ไหม เช่นว่าดอกไม้หอมๆหรือว่าบรรยากาศดีๆที่ไปเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยโลภะโสมนัสมันเกิดบ้างโลภะทิฏฐิกตาอุเบกขาเกิดบ้างเนี่ย ฉะนั้นตรงนี้ถึงบอกว่าจริงๆก็คือว่าอารมณ์ดีหรือไม่ดี ไม่เป็นประมาณ แม้แต่พระทั้งหลายยังไปพิจารณาซากศพให้ได้ ให้ได้ประโยชน์จากการได้พิจารณาซากศพและเป็นอสุภกรรมฐานได้เลย ฉะนั้นถ้าเป็นอารมณ์ที่หนูตายสัตว์ตายทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอสุภะทั้งนั้น ก็ต้องมนสิการว่าให้มันได้กุศลเกิด ที่จริงเนี่ย ในกายเราเนี่ยมันเหม็นนะ จริงๆมันเหม็นมันก็ไม่ต่างอะไรจากหนูตายหรอก ในตับในไตในปอดในอุจจาระปัสสาวะอยู่ข้างในเนี่ย หรือน้ำลายเสลดของเราเนี่ยลองอ้วกออกมาดูสินะ อ้วกน้ำลายออกมาใส่แก้วไว้ แล้วทิ้งไว้แป๊บ แล้วเอามาดมดูทีนี้ของเรานี่แหละ มันก็ไม่ต่างจากหนูเน่าหนูตายเลยนะจริงๆแล้วแต่เราอยู่กับมันได้ โดยชนิดที่เราไม่ได้ไปคิดอะไรมากมายเลยเพราะเราคิดว่า <laughs> เป็นของเราเลยก็แล้วแต่ใช่ไหม การถ่ายขับถ่ายออกมาเนี่ยมันก็หนักกว่าหนูตายอีกนะจริงๆแล้วจริงไหม เนี่ยสิ่งสิ่งต่างๆตรงเนี้ยถ้าเราพิจารณาเสีย บอกว่าสัตว์ที่ตายแล้วนั่นศพที่ตายแล้วนั่นซากสัตว์ที่ตายแล้วนั่นกับกายนี้ ต่างอะไรกัน มันต่างกันสองอย่างก็คือมันมีวิญญาณไปปราศจากแล้วกับการที่ยังมีวิญญาณอยู่ปฏิสนธิเบอร์ภวังค์วิญญาณเนี่ยตัวภวังคจิตอยู่หล่อเลี้ยงอยู่เท่านั้นเอง แต่ทั้งสองอย่างนั้นก็คือศพ ก็คือซากศพก็คือสิ่งที่มีชีวิตกับที่ยังมีชีวิตกับไม่มีชีวิตเท่านั้นเองแต่ความเหม็นไม่ต่างกัน ความเหม็นไม่ต่างกันให้พิจารณาอย่างนี้ เมื่อเข้าใจกระบวนการความจริงของชีวิตแล้วเราจะได้เห็นคำว่าศพภายในศพภายนอกสัตว์นะซากภายในและภายนอก แล้วก็เข้าใจความจริงของชีวิตเสียว่าจะได้จิตจะได้ไม่กังวลกับสิ่งเหล่านี้จนเกินไป ถ้าอย่างนั้นเรากังวลเลยนะต้องมนสิการใส่ใจจนมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเห็นกบตายเขียดตายหนูตาย หรือแม้แต่เห็นจิ้งจกตุ๊กแกตายหรือว่า งูทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นน่ะที่มันเหม็นมีกลิ่นเหม็นๆน่ะ ก็ไม่ต่างอะไรกันเลย ถ้ามองความจริงของชีวิตอย่างนี้เสียแล้ว การวางท่าทีทางใจจะเปลี่ยนไป แล้วการยอมรับ เอาต้องเอาไปทิ้งนั่นแหละเพื่อไม่ให้มันสกปรกแต่ในขณะเดียวกันถ้าหาไม่ได้ก็วางใจเริ่มได้ ว่าอ๋อ แล้วมามานั่งพิจารณาว่าในกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับกลิ่นที่เหม็นนั้นนะ ไม่ต่างอะไรกันเลยแต่เพียงว่าเราไม่ได้มาใส่ใจนะเช่นเสลดที่ออกมาจากปากอุจจาระหรือปัสสาวะที่ออกมาจากกายนี้ตกมาจากกายนี้ก็ล้วนแต่เป็นของเหม็นน่าเบื่อหน่ายไม่น่ารังเกียจเหมือนกันหมดไม่ต่างกันเลยว่างั้นเถอะ ในผมในขนในเล็บในฟันในหนังในเนื้อในเอ็นในกระดูกในเยื่อในกระดูกในไตในตับในปอดทั้งหลายล้วนแต่เป็นของ เน่าเหม็น ถ้าเข้าใจความจริงของชีวิตอย่างนี้แล้วเนี่ยฉะนั้นการที่มีกลิ่นเหม็นข้างนอกกับกลิ่นเหม็นข้างใน ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันแต่เพียงว่าตอนนี้เรายังสามารถรักษาอุณหภูมิไว้ได้ระดับหนึ่งแต่จริงๆนะ ถ้าเจาะเข้าไปข้างในเนี่ยรับกันไม่ไหวจริงๆอามาทดลองหมดแล้ว แม้ในกายนี้แหละ มองอย่างนี้คิดอย่างนี้พอวางใจไหวไหมโยมต๊อก จริงๆเหม็นจริงๆไหมกายของเรา เหม็นนะเหม็นจริงไม่ใช่แบบนั้นนั่นจะจะล้างกี่รอบก็ล้างไปเถอะล้างได้แต่ข้างนอกนิดหน่อยสักพักหนึ่งก็โชยกลิ่นออกมาแต่ก่อนเนี่ยเอามาแปลกใจมากแต่ก่อนไม่ค่อยรู้นะเอ๊ะทำไมเสื้อมันเหม็น พอมาบวชก็เอ๊ะทำไมจีวรเหม็นเร็วจัง อามานึกว่าแต่มันเหม็นมาจากข้างนอก ที่ไหนได้มันติดจากกายนี้จริงๆเลยอ่ะ มันผลักของเหม็นออกมาตลอดเวลาเลยนะ สังเกตว่าเวลามาเอาเอาจีวรไปตากไว้เนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นตากไว้สี่วันห้าวันก็ไม่เหม็นนะ ไอ้ผืนไหนที่ตากเขาไว้เนี่ยไม่เหม็นเลยเช่นสังกติไม่ได้ใช้เงี้ยก็ตากไว้ไม่เคยมีกลิ่นเหม็นเลยแต่พอเอาอะไรมาพาดกายเนี่ย ได้แค่วันเดียวโอ้โหรับไม่ค่อยได้สักที อามาบอกเอ๊ะทำไม มาระยะหลังทำไมกลิ่นกายมันเหม็นเข้าทุกวันทุกวันทุกวันที่ไหนได้ ก็คือมันผลักออกมา ลองคิดดูที่อาหารที่เรากินเข้าไปกินเข้าไปเนี่ยแล้วเราก็ขับถ่ายออก แล้วใน ในกระเพาะในลำไส้ทั้งหลายเหล่านี้ เราไม่เคยทำการคลีนหรือล้างให้มันสะอาดทุกทีเลยนะแสดงว่ามันเคอะ เกิดกังหมดแหละ นั้น แสดงว่าเหม็นจริง มาเลยโอ้เข้าใจแล้ว เวลาไปแปรงฟันตอนเช้า บางคนได้ยินเสียงอ้วกเลยนะเอามาเฮ้ยทำไมเสียงอ้วกขนาดนั้นก็โหเหม็น ก็เหม็นจริงๆสรุปแล้ว จากนั้นท่านั้นอาเชิญ